สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาสาระดีๆนะครับ มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ก็จะมีข้อมูลข่าวสารดีๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่จะมาแชร์กันนะครับ นั่นก็คือในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เชื่อว่าทุกคนนะครับต้องเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นปรัชญานะครับที่พูดถึงทางสายกลางนะครับ ที่จะต้องไม่ตึงเกินเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่หย่อนจนเกินไปนั่นเองนะครับ ทั้งในด้านของการใช้ชีวิตการทำงานนะครับ แต่หลักๆนะครับ ก็บางคนถ้าพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะนึกถึงในส่วนของการทำเกษตรเนาะนะครับ การทำไร่ทำสวนต่างๆนะครับ ก็แน่นอนครับพูดถึงหลักเช่นนั้นจริงๆนะครับ ในส่วนของการเกษตรเช่นแบบนั้นจริงๆ แต่นะครับเราสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ทั้งอาอาชีพทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรอย่างเดียวนะครับอาอย่างแรกเรามาทำความรู้จักกับเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงบทสรุปเนี่ยนะครับ จะกล่าวถึง สาม ห่วง สอง เงื่อนไข นะครับ สาม ห่วง สอง เงื่อนไข ห่วงที่หนึ่งนะครับ ห่วงของความพอประมาณนั่นเองนะครับ คนเราทุกคนควรมีความพอประมาณนะครับ ไม่อยากได้อยากมีในสิ่งที่มันไม่จำเป็นเนาะนะครับ ก็มีความพอประมาณนั่นเองนะครับ ห่วงที่สอง ห่วงความมีเหตุผลนะครับ ห่วงอันนี้ก็จำเป็นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องพึ่งในหลักของความมีเหตุผลเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น ห่วงที่สามนะครับ นั่นคือในส่วนของการมีภูมิคุ้มกันที่ดีภูมิคุ้มกันในที่นี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องอ่าภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับโรคร้ายต่างๆนะครับ แต่หมายถึงว่าการที่เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะครับ เตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง อันนี้ก็คือในส่วนของการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะครับ อันนี้คือสามห่วงนะครับ ห่วงความพอประมาณนะครับ ห่วงความมีเหตุผล แล้วก็การมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ก็ทั้งเป็นทั้งหมดสามห่วง นะครับ สองเงื่อนไขนะครับ สองเงื่อนไขก็มีเงื่อนไขความรู้นะครับ เงื่อนไขความรู้กับเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้นะครับ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วความรู้ถูกไหมครับ ทุกคนก็ต้องนะครับมีความรู้ในเรื่องราวนั้นๆนะครับ เรื่องราวที่ตัวเองศึกษาหรือมีความเชี่ยวชาญนะครับ เราก็จะมีความรู้เข้ามาประกอบในส่วนของการตัดสินใจต่างๆนะครับ เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขคุณธรรมนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเราต้องมีคุณธรรมจริยธรรมเข้ามามีส่วนประกอบด้วยในการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับ จะต้องมีคุณธรรมนะครับ ใช้สติปัญญานะครับ ไม่คดโกงผู้อื่นนะครับ ทั้งหมดนี้คือหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ทางสายกลางความพอดีความพอประมาณนะครับ ความพอประมาณ ความมีเหตุผลนะครับ มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ เงื่อนไขความรู้ควบคู่กับเงื่อนไขคุณธรรมนั่นเอง ทีนี้ครับเราจะสามารถนะครับนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาปรับประยุกต์ใช้กับในส่วนของชีวิตประจำวันหรือการประกอบอาชีพได้อย่างไรนะครับก็ถ้ายกตัวอย่างในอาชีพปัจจุบันนะครับก็คือในส่วนของความเป็นครูถูกไหมครับเราก็อาจจะนำในส่วนของความความพอประมาณในที่นี้นะครับก็คือพูดรวมของถึงทุกอย่าง นะครับพูดรวมถึงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเรียนการสอนนะครับการสั่งงานนะครับหรือแม้แต่นะครับการทำผลงานวิชาการต่างๆนะครับอันนี้ก็คือจะต้องมีความพอประมาณเข้ามามีส่วนร่วมนะครับมีเหตุผลเช่นเดียวกันอันนี้นะครับครูทุกคนนะครับจำเป็นจะต้องมีเหตุผลในการตัดสินใจต่างๆตัดสินใจสอนตัดสินใจสั่งงานทบทวนบทเรียนนะครับเลือกสอนต่างๆอันนี้เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้แต่การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับก็จะสามารถนะครับช่วยให้เราเนี่ยแล้วคือเราต้องมีความรู้ในพื้นฐานเนื้อหาของวิชานั้นๆนะครับที่เราจะต้องสอนนะครับเพราะฉะนั้นการมีภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือเราจะต้องมีวิชาความรู้นั่นเองนะครับเงื่อนไขความรู้เช่นเดียวกันนะครับชื่อบอกอยู่แล้วนะครับเราต้องมีความรู้นะครับในส่วนของเนื้อหาที่เราจะสอนนะครับ วิชาเอกของเรานะครับหรือแม้แต่วิชาต่างๆที่เราเราได้รับมอบหมายให้สอนนั่นเองนะครับ ต่อไปครับเงื่อนไขคุณธรรมอันนี้เช่นเดียวกันนะครับคุณครูเนี่ยจำเป็นจะต้องมีคุณธรรมนะครับทุกอาชีพเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นครูอย่างเดียวนะครับจะต้องมีคุณธรรมควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าอะไรคุณธรรมจะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตหรือประกอบอาชีพได้อย่าง มีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองนะครับแล้วก็จะส่งผลดีกับตัวเราด้วยนะครับก็หวังว่านะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ ทุกคนสามารถนำมาใช้ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกษตรกรอย่างเดียวนะครับทุกอาชีพสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเข้ามาปรับใช้กับการประกอบอาชีพหรือการดำรงชีวิตของทุกคนได้นะครับก็หวังว่านะครับทุกคนจะนะครับนำหลักการนี้เนาะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเข้ามาปรับใช้กันเยอะๆนะครับความพอประมาณนะครับความมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวประกอบไปด้วยเงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมนะครับทั้งหมดนี้คือบทสรุปของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองแต่ละอาชีพนะครับก็มีบริบทบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเลือกเอานะครับหยิบไปใช้นะครับหยิบในส่วนที่ดีที่มันเข้ากับตัวเองเนี่ยนำไปปรับใช้กับการประกอบอาชีพของตนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นะครับพอสังเขปนะครับเนื้อหาข้อมูลนะครับที่นำมามอบให้กับทุกท่านนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก็ง่ายมากนะครับปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับให้ทุกท่านสามารถ search หาความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับอ่า Google ก็ได้นะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงท่านก็จะได้รับความรู้ในเนื้อหาที่เต็มๆมากกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ